สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ก็ ขอรีวิวผลงานการเทรดของตัวเองครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ผมอัดคลิปตอนนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด นะ ยี่สิบแปด เดือน สิบสอง ตอนหลังจากปิดครึ่งวันฮะ โดยรวมนะสำหรับปีนี้ผมก็ถือว่า โอเคอยู่นะ ผมมีอยู่สองพอร์ตนะครับ พอร์ตใหญ่กับพอร์ตเล็กนะ พอร์ตใหญ่นี่ตอนแรกผมตั้งใจจะเป็น long term นะฮะ ก็เปลี่ยนสไตล์ครับ <laughs> มา มาเป็น swing trade แทนฮะ คือมีการ selling to strength ไปฮะ ก็โตมา สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ส่วนพอร์ตเล็กเนี่ย ผม swing trade เป็นทุนเดิมแล้ว ก็เท่าทุนครับ เพิ่งมาเท่าทุนตอนท้ายนี่เองฮะ ตอนเดือนเดือนนี้นี่เองครับ ก่อนหน้านี้ก็ เอ่อเรียกว่า จมกองเลือดอยู่พอสมควรนะ <laughs> คือ เทรดไปก็ไม่มีอะไรติดมือนะฮะ มาดูนะครับ มันมาดูกราฟนิดหนึ่งเนาะ ก่อนที่จะไปเข้าประเด็นอื่นนะ เอ่อ เซตเนี่ยตั้งแต่ต้นปีนะครับ ก็เป็นขาลงเนาะ เป็นขาลงอย่างต่อเนื่องต้นปีก็นี่ครับ ต้นปีเริ่มต้นที่ เอ่อ พันหกร้อย หกร้อยหกสิบแปดนะ ประมาณนี้เนาะ มันพันพันหกร้อย เจ็ดสิบมานะฮะ อันนี้แหละนะฮะ แล้วก็ ปลายปีเนี่ย ตอนนี้ผมอัดคลิปนะ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า ครับ ก็ลงไป สองร้อย จุดครับ เป็นขาลงครับ เป็นขาลงโดยสมบูรณ์แบบนะครับ เพราะว่า ราคาเนี่ยนะ อยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันครับนะฮะ ก็ ถ้ามองเรื่องตลาดก็ภาพใหญ่เนาะ ดัชนีก็ติดลบครับ ดัชนีติดลบ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวเนี่ย น่าจะไม่รอดกันฮะ น่าจะเป็นปีที่ดรอดาวกันเนาะ ก็เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่ ล้อไปตามตลาดนะฮะ ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรนะ ถ้าตลาดแย่ก็ต้องแย่ตามครับ เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นเองนะฮะ แต่ถ้าดูครับ ถ้าดูให้ดีนะ ผมว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ดีสำหรับนักสวิงเทรดที่ ที่ ที่เก่งๆนะ เพราะว่า ตลาดนะมันจะมีช่วงเวลาของการ แรลลี่ขึ้นระยะสั้นครับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ฮะ แล้วก็มา เจ็ด แปด เก้า ครับ ประมาณ เก้า ครั้งนะครับ ถ้าเราเนี่ยนะ เอ่ มีการ เรียกว่า limit นะ limit การขาดทุนให้สั้นนะครับให้เล็กนะคือจำกัดการขาดทุนให้แคบไว้ก่อนเนี่ย แล้วก็รู้จัก selling to strength เนี่ย น่าจะได้ตังค์กันน่าจะได้ตังค์เออก็มีอยู่คนหนึ่งเขามาทาง เพจเซียวบุ๊กนะฮะเขาก็มาบอกว่า ปีเนี้ย เขาได้กำไรนะพอร์ตเขาโตไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ เขาก็เอากราฟมาให้ดูนะกราฟของ portfolio ให้ดูนะก็ ก็ ก็ดียินดีด้วยครับยินดีด้วยนะเก่งมากครับที่สามารถทำได้นะเขาบอกว่า เพราะเขาดูคลิปที่ช่องเซียวนี่แหละทำให้เขา ได้กำไรนะครับก็ เก่งครับเก่งเลยแหละฮะยินดีด้วยเนาะที่สามารถทำได้ซึ่ง ดูย้อนหลังก็น่าจะเป็นไปได้นะเพราะว่าผมเองเนี่ยนะ ผมเองก็เพิ่งมา เพิ่งมาได้ตอนเนี้ยหนึ่งแล้วก็สอง สามสี่ครับมาได้สี่ครั้งครับ ก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้อะไรครับไม่รู้อะไรมั่วๆไป <laughs> ยังไม่มี ไม่มีหลักการอะไรนะฮะ อ่านะฮะ แล้วก็ พอร์ตนะฮะสำหรับผมเนี่ย เอ่อผมมี Big Winner ตัวหนึ่งครับคือ ดับเบิลยู พี เอช นะครับตัวหนึ่งนะที่ที่ใหญ่สุดนะฮะเนี่ย คือ ต้องบอกว่าผมมีพอร์ตสองพอร์ตคือพอร์ตใหญ่กับพอร์ตเล็ก พอร์ตใหญ่ตัวแรกผมจะ long term ครับ long term แล้วตัวเนี้ยผมเจอปัญหาเมื่อปีที่แล้ว คือพอร์ตใหญ่นี่ผมลงหุ้นโรงพยาบาลหมดเลย นะโรงพยาบาลเพราะว่าผมเองก็มี bias นะ ผมผ่านโรงพยาบาลบ่อยครับเข้าออกบ่อยนะครับวันนี้นะฮะก็เลยคิดเอ้ยมองว่าโรงพยาบาลเป็นอะไรที่ มันเติบโตได้เว้ยเพราะว่ามัน มีคนเข้า หูแล้วแออัดหนาแน่นมากครับยังไงก็เติบโตแต่ด้วยความที่เออจริงๆอ่ะ ผมก็มาเจอความจริงที่ว่า มันก็กำไรก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่วันนี้หนึ่ง และสองมันก็ ถูกปั่นเป็น season เว้ย ปีที่แล้วเนี่ยผม ได้กำไรหุ้นโรงพยาบาล อยู่ตัวหนึ่งเนี่ยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ Prince ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ ด้วยความที่อยากจะ long term ฮะ <laughs> อยากถือยาว เชื่อไหมครับจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันกลับมาที่ต้นทุนฮะ จะขาดทุนเอานะครับ <laughs> ผมผมเลยได้รับ แรงบันดาลใจว่าได้บทเรียนแล้วกันว่าโอ้ไม่ได้ละ หุ้นพวกเนี้ย มันมี season การปั่นเว้ยดังนั้นเนี่ยผมไม่ควรที่จะถือยาวแล้วล่ะ โอเคบางตัวก็มีปันผลดีนะแต่ว่าผมคิดว่าอืม เมื่อเทียบปันผล ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ กับการ take profit กำไร รอบหนึ่งสักสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่า swing trade ดีกว่า ได้เงินดีกว่าการรอปันผลอย่างเงี้ยกัน ผมเลยเปลี่ยนสไตล์ครับมาปีเนี้ย ก็โชคดีที่ว่าเออมันมีการปั่นอีกรอบหนึ่งฮะ หุ้นโรงพยาบาลนะโดยเฉพาะตัวเล็กเนี่ย จะมี ดับเบิลยู พี เอช นะครับเดี๋ยวให้ดูกราฟเนาะ ดับเบิลยู พี เอช นะครับ ก็ ด้วยความที่ผม ผมเทรดในช่วงนี้ฮะผมได้ประมาณนี้ มาช่วงนี้ โซนประมาณผมก็มีการซื้อตั้งแต่ ประมาณเนี้ยประมาณท้ายๆนะครับประมาณเนี้ยด้วยความที่ long term นะ โซนประมาณสามบาทครับประมาณสามบาทนะก็ ราคาไปหกบาทผมก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็ take ครับ ผมก็ take แบบ selling to strength นะแต่โซนนี่แหละไม่ถึงร้อยหรอก take take ไป take ไปหลุดเนี่ยขายทิ้งหมดฮะทิ้งหมดเลย ด้วยความที่ position size ใหญ่มาก ตัวหนึ่งเนี่ย ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ โดยเฉพาะพินนะผมซื้อเพิ่ม มัน ทะลุฐานผมก็ซื้อเพิ่มครับทะลุฐานซื้อเพิ่มนะมันเลยพอร์ตมันก็โตนะครับแล้วโชคดีที่มันไปต่อนะ ก็เลยได้ ได้กำไรจากตัวนี้อย่าง เป็นกอบเป็นกำไปแล้วนะฮะเนี่ยเป็นตัวเดียวที่ผมได้นะครับคือ Prince ฮะ ตัวอื่นที่ไม่ใช่ Prince เนี่ยอันนี้เป็น ดับเบิลยู พี เอส นะ ดับเบิลยู พี เอส พูดผิดนะ ดับเบิลยู พี เอส ผมได้กำไรดีมากครับเป็นตัว Big Winner เลยสำหรับปีนี้นะฮะ เอ่ออีกตัวหนึ่งที่ได้คือโมชิฮะโมชิ โมชิเนี่ย ที่ชัดเจนคือผมได้ ผมได้อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ผมได้ช่วงแรกครับได้ช่วงแรกเนาะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวนะ ช่วงแรกตอนที่มัน มันขึ้นตรงนี้ได้ครับนะทะลุได้ตรงนี้แล้วก็ มีการเทรดเข้าออกหลายรอบครับ breakout ก็ซื้อ แล้วก็ตรงนี้ก็ซื้อครับเนี่ยตรงนี้นะ ก็ได้อยู่อยู่อยู่หลายครั้งหลายรอบเข้าออกหลายรอบนะตัวนี้ฮะได้ครับ ก็มีพรินท์ตัวที่ผมเคยได้กำไรดีในปีที่แล้วแต่ว่า ปล่อยกำไรก็ไปขาดทุนนะ ก็ ยังดีที่มันวิ่งช่วงนี้ครับมันวิ่งช่วงนี้ได้นะ ผมก็ได้กำไรมาประมาณสัก ประมาณสัก สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ฮะขายไป <laughs> ด้วยความที่แต่ด้วยความที่ position มันใหญ่ก็เลยได้ได้มา มาเล็กน้อยนะฮะพรินแล้วก็ขายไปก็จบไปนะจบรอบไป เอาเมื่อกี้ ดับเบิลยู พี เอช นะครับ พี เอช เนี่ยโชคดีที่ ที่ผมขายหมูนะฮะ <laughs> ขายหมู ผมขายโซนนี้ใช่ไหมขายโซนนี้ไป ขายโซนนี้ไป จากนั้นก็ลงมาครับจบรอบระยะสั้นนะแล้วก็ มันลงมาเส้นสองร้อยวันมาย่ำเว้ยผมก็ดูอยู่ก็เลยเข้าในโซนนี้ได้ครับนะเข้าโซนนี้อีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็ได้มา เล็กน้อยครับแล้วก็มีการ selling to strength มาช่วงนี้ครับช่วงนี้ ตรงเนี้ยโซนเนี้ยก็โซนนี้ครับนะ ก็ได้มา เล็กน้อยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มานี้ฮะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มานี้นะ โซนเนี้ย ก็เรียกว่าเป็นหุ้น Big Winner ของผมตัวเดียวที่ที่ที่ ที่เอามาแบบ อวดอย่างสง่าผ่าเผยนะ <laughs> มาเผยที่เหลือก็ ก็เป็นการแบบ เรียกว่าถัวกันไปครับอันนี้กำไรเล็กน้อยกับทุนเล็กน้อยก็ถัวกันไปครับที่เหลือนะก็ไม่มี นัยสำคัญอะไร ตรงนี้ครับมันจะท้อน ตรงคำคมของ ปู่ปีเตอร์แบรนด์นะฮะที่แกบอกว่า จำได้ไหมครับ ถ้าคุณได้อ่านอีบุ๊กที่ชื่อว่านะครับ Trader Journey นะ มันจะมีผมเขียนถึง กฎ แปดสิบ ยี่สิบ นะครับ เหมือนกันเลยครับ ปู่ปีเตอร์บอกว่า หุ้นน่ะ หุ้นที่ทำเงิน ทำให้พอร์ตเราโตเป็นกอบเป็นกำอ่ะ มีในสำคัญเนี่ย มีไม่เยอะหรอก ที่เหลือมันก็ถัวกันไปอ่ะ อืม จริงครับ จริง คุณต้องมี Big Winner สักตัวหนึ่งครับ อย่างน้อยตัวหนึ่งนะ ที่ position size อย่างเหมาะครับ position size ที่ ที่จัดหนักครับ จัดหนักอันนี้คือไม่ใช่ว่า all in นะ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าตัวไหนมันจะ work ไม่ work ครับนะฮะ ดูย้อนหลังมันง่ายครับ แต่ว่าถ้าเทรดจริงหน้างาน โอ้โห ไม่รู้หรอก หน้าที่เราคืออะไรครับ ก็ดูสักทรงมันครับ ถ้ามันดีครับ ทำตัวดี มันสร้างฐานทะลุได้ก็ซื้อเพิ่มครับ ค่อยๆซื้อเพิ่มไปพีระมิดไปฮะ แบบเนี้ยได้ครับ แล้วก็ อย่าได้เขินอายที่จะ selling to strength ครับ เพราะว่า ถ้ามันใช่นะ ถ้ามันเป็นตัวใช่จริงอะแม้เราจะขายหมูไป เดี๋ยวมันก็มีจุดซื้อใหม่ให้เราครับ เนี่ยที่ผลที่ผมได้ประโยชน์ บทเรียนสำคัญนะจาก ดับเบิลยู พี เอช นะครับ บทเรียนอีกเรื่องนึงที่ผมได้ได้เรียนนะก็เป็นความรู้ที่ทรงคุณค่านะครับ ปีนี้ผมได้เรื่องของ position sizing นะ ผมได้ฝึกครับ ฝึก position sizing เห็นประโยชน์มันฮะ จากการที่อย่างบอกไปคือ ดับเบิลยู พี เอช เนี่ยผมได้ประโยชน์มากจาก position size Big winner ตัวเดียวครับ แต่ ถ้า position size ดีนะครับ แล้วก็มีการ จับจังหวะได้ดีนะ ก็เป็น big winner ที่ มันเป็นโดดเด่นทำให้ เหนือกว่าส่วนที่ถัวไปครับพูดง่ายๆนะฮะเนี่ย Pilot Buy ครับ Pilot Buy คือ คุณดูไหมครับว่าตลาดมันมันเป็นช่วงที่มัน ตลาดมันเป็นอะไรที่ เป็นขาลงนะใช่ไหมดังนั้นเนี่ย มันมีความผันผวนแน่นอนครับ มันไม่ใช่ขาขึ้น ดังนั้นเนี่ย มันจะขึ้นสั้นแรลลี่สั้นๆครับแล้วก็ มีการร่วงลงอ่ะมันมันมันแรลลี่สั้นแล้วก็ ร่วงแรงกลับมาที่เดิมนะเรียกว่าสภาวะผันผวน chop and slop นะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าตลาดแบบนี้เนี่ย ไม่ควรจะ position size ใหญ่ครับ คุณต้องเจียมตัวว่าถ้าคุณซื้อ breakout นะผมซื้อ breakout หมดเลยนะผมไม่ได้ซื้อแบบ buy on dip นะ ถ้า ราคาทะลุฐานเนี่ยใช่ มันตรงสูตรแหละแต่ว่าตลาดเพราะตลาดมัน ไม่เป็นใจเพราะตลาดมันไม่ ไม่สอดคล้องกับการ breakout เนี่ย จำเป็นต้อง pilot buy ครับ pilot buy คือซื้อน้อยๆครับนะถ้าราคาบาทสองบาทก็ซื้อพันหุ้น ถ้าราคาหลักสิบก็ ร้อยหุ้นหรือไม่นะตอนนี้ผมเก่งมากเรื่องของการซื้อ odd lot ครับ O D D L O T นะ ซื้อไม้ทดลองครับมาสิบหุ้นอะไรเงี้ย สิบหุ้นห้าหุ้นเนี่ยผมผมชอบซื้อถ้าถ้าราคาแพงๆราคาหลักร้อยผมซื้อห้าหุ้นสิบหุ้นนะซื้อไว้ก่อนซื้อดูครับ ถ้าผิดพลาดมาผมก็ตัดขาดทุนไปก็เสียหายน้อยๆมันเป็นการลองตลาดไป ตรงเนี้ย ผมจะมีการซื้อขายที่เยอะมากครับ ก็คล้ายพี่มาร์กนะฮะถ้าคุณได้อ่านนะอีบุ๊กที่ชื่อว่านะฮะ บุ๊กที่ชื่อว่านี่เนาะ Minervini's Gold Nugget นะแกบอกว่า แกนี่เทรดเยอะมากเทรดหุ้นเยอะมากนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการตัดขาดทุนซะมากกว่า ทำไมแกตัดขาดทุนแล้วทำไมพอร์ตแกโตได้ เหตุผลว่าเนี่ย แกตัดขาดทุน Pilot Buy ไง แกตัดขาดทุนหุ้นที่แกซื้อแบบเรียกว่าไม้ทดลอง ไม้ลองลองตลาดครับเนี่ย อันนี้ปีนี้ผมได้ลองอย่างจริงจังเห็นประโยชน์แล้วครับโอ้นี่แหละ นี่แหละทางทางรอดของฉัน ฉันรู้ละ ถ้ามันใช่ ถ้าลองแย่แล้วมันได้เนี่ยเดี๋ยว ไปต่อหรือสร้างฐานใหม่ฉันซื้อเพิ่ม แต่ซื้อเพิ่มแบบที่แบบ คนแหยงตลาดนะครับ ซึ่งนะฮะ ข้อดีคือ ถ้าได้เนี่ยผมก็ได้พันได้เงินหลักพันแต่ว่าถ้าเสียผมเสียหลักสิบอะครับ อาจจะกำไรเล็กน้อยนะครับแต่ว่ามันทำให้เห็นเราเห็นว่าเออเนี่ย การจับจังหวะตลาดเนี่ยเป็นอย่างนี้เองตลาดแบบเนี้ยตลาดสภาพตลาดเนี้ยตลาด hard penny เนี่ยนะ มันก็มีรายละเอียดสั้นๆที่เป็น easy money ให้เราซึ่งทำให้เราเนี่ย มีการ sync กับตลาดมากขึ้นครับ ปีเนี้ยเป็นปีที่ผมว่าถ้าได้อ่านจาก ทั่วไปก็บอกว่าปีนี้แย่มากแต่ว่าถ้าเราสามารถรอดได้นะอย่างน้อยรอดได้เท่าเท่าทุนเนี่ย ผมว่าเก่งอะนะ เดี๋ยวถ้าทำเงินได้บ้างเล็กน้อยผมว่าเออ ไม่ธรรมดานะครับผมจะพยายามผมก็ พอพอได้อยู่ในปีนี้นะครับ ต่อมาบทเรียนคือ selling to strength ครับโอ้ปีนี้ผม อาจจะเหมาะนะคือตลาดมันมัน มันเป็นขาลงแล้วก็มันมีมีแรลลี่ขาขึ้นสั้นๆนะ ทำให้การ selling to strength เนี่ย มักจะไม่พลาดครับ ถ้าวันไหนเขียวยาวนะเขียวยาว แม้ผมจะบวกหลัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ผมต้องขายครับ บางตัวเนี่ยเฮ้ย บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ผมก็เทคไป แบ่งครึ่งไป รอมันสร้างฐานก็ตามหลักการไปครับ ทุกครั้งที่เขียวยาว การ selling to strength work เสมอครับ แต่ผมก็จะมีสองแบบคือแบบ แบบที่ขายหมด กับแบบที่แบ่งครึ่งครับก็เป็นการ คือมันไม่มีการตัดสินใจข้างไหนที่มันที่มันเป๊ะหรอกครับก็มีผิดพลาดบ้างแต่ก็ต้องเรียนรู้ว่าเออเนี่ยเออใช่เว้ยจังหวะนี้ใช่จังหวะนี้ไม่ใช่ก็ เป็นการบริหารความผิดพลาดไปครับ ถ้าเราบริหารความผิดพลาดได้ดีนะโดยเฉพาะทำให้ภาพรวมเราเนี่ยได้กำไร อย่างน้อยรอดนะได้กำไรเนี่ย ก็โอเคแล้วครับถือว่าได้ทักษะสำคัญไปใช้ในในปีหน้านะครับ Sit out power ครับ ผมเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการนั่งอยู่นิ่งๆนะ ดังนั้นเนี่ยผม hyper ไง ผมจึงแก้ปัญหาคือผมไม่สามารถอยู่เฉยๆได้โดยที่ไม่เทรดนะ เพราะว่ามันก็มีหุ้นหลายตัวที่มันตรงสูตรผมแหละ แต่ด้วยความที่ผม ผมบังคับตัวเองไม่ได้ ผมก็ต้องใช้หลักการนะครับ Pilot Buy ครับ Pilot Buy กับ Sit Power เนี่ยมันจะเป็นตัวที่คือ อย่างน้อยเราก็มีแหย่ แหย่ดู ด้วย position เล็กๆ ถ้าได้ก็โอเค ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เสียหายน้อย อย่างนี้ก็มันเป็นการเหมือนกับ เอ่อ เรียกว่า เอ่อ สมานฉันท์นะ ระหว่างจริตตัวเองกับสภาวะตลาดครับนะ ก็ถือว่าเป็น win-win win-win แล้วกันทำให้เราเนี่ยมี มีอะไรได้เรียนรู้มากขึ้นแล้วกันผมมองอย่างนี้นะ แล้วก็ drawdown limit ครับ ปีนี้ทำได้ดีครับ drawdown limit เพราะว่าด้วยความที่ position size เนี่ย position size ทำช่วยนะครับ ช่วยในการ limit drawdown นะครับ ประเด็นพวกนี้นะ ผมมีในหนังสือที่ชื่อว่าศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตนะ ผมว่า โอ้โห เล่มนี้ impact มากนะ impact มากกับการตกผลึก วิธีคิดของผมนะครับ เล่มเนี้ย ผมได้เยอะมากนะครับ แล้วก็อีบุ๊กที่เขียนพวกนี้ก็ ก็มีผลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คือ จะว่าไปแล้วเนี่ย งานเขียนผมมันก็เป็นการตกผลึกนะ คือเป็นการสอนตัวเองครับ ตกผลึกความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมา แล้วก็เป็นการค้นคว้าเพิ่มเติมเพื่อมาอธิบายให้ตัวเองเข้าใจนะ ตกลงนี่ผมได้เยอะกว่าผู้อ่านแน่นอนครับ มันก็ส่งผลให้เนี่ยไม่ว่าหนังสือหนึ่ง สอง การวิเคราะห์ทางเทคนิค ได้รุ่นขาดทุน Edge Trader Journey Ego แล้วก็ Millionaire Gold Nugget เนี่ย โอ้ ผมได้ แล้วก็ส่ง Impact ต่อวิธีคิด ต่อความเข้าใจ แล้วก็การตัดสินใจและการเรียนรู้ผมอย่างมากครับ ก็ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ เป็น Good Year ของผมนะว่าปีนี้ก็ยังไงเป็น Good Year เสมอนะ ผมว่าความจริงอ่ะ Good Year ในในถ้าคุณเป็นนักเทรดนะ คุณต้องมีสิ่งที่ผมเรียกว่าเป็นการมองโลกแง่ดีนะ คือพี่มาร์คชอบบอกว่าการเทรดอ่ะ มันก็ถ้าคุณมีมีเรียกว่า positive thinking นะ คุณมองโลกแง่ดีนะ ยังไงคุณก็ได้ก็ได้ครับ คืออะไรครับ ถ้าคุณชนะก็ได้เงินครับ ถ้าคุณแพ้คุณก็ได้บทเรียนไง win-win นะฮะ win-win มันอยู่ที่ทัศนคติเราครับ จะมองผลการเทรดเป็นยังไงครับนะฮะ ดังนั้นผมจึงบอกเสมอว่าตั้งแต่ช่วงแรกที่ผมทำการทำพวกนี้ขึ้นมานะ ทำรีวิวขึ้นมาเนี่ย ให้ท่าน ให้ท่านได้ชมได้ฟังได้อ่านกันนะ ตั้งแต่ผมว่า เจ็ดแปด ปีแล้วแหละ ก็ยังเป็น กู๊ดเยียร์ อยู่ดีใช่ไหมครับ เหตุผลเพราะว่าอะไรครับ ถ้าผมไม่ได้เงิน ผมก็ได้บทเรียนนะฮะ ในสุดแล้วอะถ้าคุณ ยังคงได้บทเรียนไปเรื่อยครับนะฮะ และคุณอยู่ในเกมได้ยาวนานนะในสุดอะ บทเรียน จะเปลี่ยนเป็นเงินได้เองครับนะก็เป็นไอเดียเป็นแรงบันดาลใจทุกคนนะครับสู้ๆนะครับก็ถ้าใครได้ได้กำไรก็ยินดีครับ ปีหน้าเอาให้ได้มากกว่าเดิมครับถ้าใครยังไม่ได้กำไรก็เรียนรู้ไปครับอย่างน้อยคุณได้บทเรียนนะครับปีหน้าคุณจะเป็นกู๊ดเยียคุณแน่นอนเช่นกันนะครับตอนนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ